เทศนา คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจ จะได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ ตามคำสอน เพื่อรักษากายวาจาใจของตน ให้เพิ่มพูนด้วยคุณงามความดีคือคุณธรรม อันจะนำชีวิตของเราให้เกิดมีสาระมีประโยชน์อย่างยิ่ง บุคคลที่เกิดมาแล้วถ้าหากว่ามิได้ประพฤติธรรม ก็ประพฤติสิ่งตรงข้ามคืออันเป็นส่วนอกุศล ก็จะเสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา เหล่านี้เป็นต้น ดังนั้นโบราณบัณฑิตครูบาอาจารย์พ่อแม่ทั้งหลาย จึงได้พยายามสั่งสอน ศิษย์ บุตรของตนให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดี ในบัดนี้ในวันนี้เราได้มาไหว้พระ ในที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ อันเป็นสถานที่ ประเสริฐอย่างยิ่ง หรือเรียกว่า ศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งแต่ความศักดิ์สิทธิ์นี้หมายความว่าเป็นไปเพื่อ ศักดิ์สิทธิ์เพื่อปลดเปลื้องอาสวะกิเลส ที่เคยอยู่ในจิตสันดานของตนให้เบาบางและหมดไป หรือปลดเปลื้องสิ่งที่ไม่ดีอันเป็นส่วนอกุศล การทำการพูดการคิดต่างๆ ที่เป็นไปเพื่อความเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ทำคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อปฏิบัติตามแล้ว ก็จะปลดเปลื้องในสิ่งเหล่านั้นให้หมดสิ้นไปเหลือไว้แต่ความดีมีความสุจริตกายวาจาใจและครองอยู่ในธรรมเป็นต้น ในบทที่สวดในวันนี้ก็มีหลายบทด้วยกันแต่ละบทนั้นล้วนแล้วแต่ว่ามีสาระมีประโยชน์ที่เราควรระลึกถึงและควรจดจำนำไปปฏิบัติปฏิบัติทั้งสิ้นณที่นี้ในเวลานี้จึงขอนำโอวาทปาติโมกข์ มาแนะนำคำสอนที่เป็นหลักสำคัญ ในบทเฉพาะข้อที่ว่า สัพพปาปัสสะอกรณัง กุสลัสโสปสัมปดาสจิตตปริโยดปนัง เอตังบุทธานาสาสนัง คำสอนทั้งสามคาถานี้ เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งแก่พุทธศาสนิกชน แปลความว่าสัพพปาปัสสะอกรณัง พระองค์ทรงตรัสสอนให้เว้น จากการทำบาปทั้งปวง สัพพะหมายความว่าทั้งปวง อาการนังคือสิ่งที่ไม่ควรทำปาปัสสะได้แก่สิ่งที่เป็นบาปเป็นกรรมเป็นสิ่งที่มีทั้งหลาย กุศลสูปสัมปดา ทรงสอนแนะนำให้ตั้งอยู่ในทางที่เป็นกุศล ที่เป็นสุจริตธรรม คือทานศีลภาวนา และความซื่อสัตย์สุจริต ที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนด้วยประการต่างๆสจิตตปริโยทปนัง พึงทำจิตใจของตนเองให้เกิดความผ่องแผ้ว คำว่าจิตผ่องแผ้วในที่นี้คำว่าจิต ต่างกับคำว่าใจหรือหัวใจ หัวใจของเรา เป็นอวัยวะที่สำคัญ ถ้าหากว่าหัวใจของเราพิการหรือมีโรค ชีวิตของเราก็หล่อแหลมต่อความสิ้นไป หรือยังไม่สิ้นไปก็หาความสุขไม่ได้ โรคอันหนึ่งอันใดที่เกิดขึ้นจากหัวใจ จัดกันว่าเป็นเป็นเพศที่ร้ายแรง หาความสุขสบายไม่ได้ เพราะฉะนั้น ในปัจจุบันในการแพทย์และการรักษา พยาบาลในสิ่งเหล่านี้ให้หมดไปหรือหายไปจากบุคคลที่กำลังเผชิญอยู่ นับว่าเป็นผลดีอย่างยิ่ง เป็นที่ปรารถนาของคนโดยทั่วไปนี้ฉันใด อกุศลธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นในจิตใจ ที่เกิดขึ้นในจิต คำว่าจิตกับใจข้อก่อนนั้นต่างกันแต่ว่าเป็นจุดเดียวกัน จิตคำว่าใจเป็นวัตถุคือว่าเป็นหทัยยวัตถุ ส่วนจิตหมายความว่าความรู้ความนึกความคิด ที่เกิดมีขึ้นจากความรู้สึกของตน อันเกิดต่อเนื่องมาจาก อายตนะภายในภายนอกมาสัมผัสกันเช่น ตาเห็นรูปแล้วเกิดความคิดขึ้น และเมื่อต่อต่อไปก็ยังจำเรื่องนั้นได้นึกขึ้นมาได้ เหล่านี้เป็นต้นเรียกว่านึกและคิด อันนี้ทางพระศาสนาเรียกว่าจิต <coughs> อันเป็นนามธรรมส่วนหนึ่งไม่ใช่รูปธรรม และเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเพราะตัวนึกตัวคิดนี้จะเป็นเครื่องบริหารกายวาจากายวาจาของตนกายวาจาใจของตนให้ทำพูดคิดต่างๆ ทำดีพูดดีคิดดีทำดีพูดดีก็เพราะมีความคิดดีมีความคิดในส่วนที่เป็นกุศล ในความคิดส่วนที่เป็นบุญ เพราะฉะนั้นในความคิดเหล่านี้อันเป็นส่วนเรียกว่าจิตนั้นจึงจัดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง เฉพาะอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนาจะมีคำสอนเหล่านี้เน้นหนัก ลงในเรื่องจิตเป็นอันมาก และเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติในการเจริญจิตภาวนา คือทำจิตให้เป็นสมาธิ ได้แก่ความสงบสงบเดียวเดียวเรียกว่าคณิกะสมาธิ สงบเป็นพักๆเรียกว่าอุปจารสมาธิ สงบสงบโดยแน่วแน่ลึกลงไปอยู่นานหรือผ่องแผ้วที่สุดเรียกว่าอัปปนาสมาธิ สมาธิ เหล่านี้เมื่อบำเพ็ญมากเข้ามาเข้าก็จะเป็นพลังอันหนึ่งเรียกว่าฌานบ้างเรียกว่า เรียกว่าฌาน เรียกว่าฌานที่ทำให้จิตใจแก้วกล้าและอาถรรพ์ และเรียกว่าสมาบัติคือเมื่อรวม ฌาน ทั้งสี่ข้อต้นคือรูปฌานสี่ ได้แก่ ปฐมฌานดุติยฌานตติยฌาน จตุตฌาน และ ประกอบด้วยอารูปฌานอีกสี่คืออากาสานัญญตนะฌาน วิญญาณัญจายตนะฌาน เนวสัญ กินจอากินจานัญญาตนะฌาน เนวสัญญานาสัญญาตนะฌาน อีกสี่ทั้งรูปฌานและอรูปฌานรวมกันเป็นแปด เรียกว่าสมาบัติ สมาบัติก็ดี ฌานก็ดีสมาธิก็ดี เป็นพลังอันสำคัญที่จะรักษาจิตใจของบุคคล ให้ตั้งอยู่ในความสงบตั้งอยู่ในคุณงามความดี และจิตใจที่สงบ ด้วยสมาธิก็ดีด้วยฌานก็ดีหมายความว่า ได้ปราบปรามอารมณ์ที่เป็นอุปสรรคของจิตคือนิวรณ์ทั้งห้า ได้แก่กามฉันท์ความพึงพอใจรักใคร่ในรูปเสียงเป็นต้น พยาบาทความโกรธแค้นผูกอาฆาตกันเป็นต้น ถีนมิทะความท้อถอยง่วงเหงาหาวนอนเบื่อหน่ายอิจฉาระอาใจมันในคุณงามความดีเป็นต้น อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านและรำคาญในจิตใจไม่แน่วแน่นิ่งนิ่งลงไปได้เป็นต้น วิจิกิจฉาความลังเลสงสัย ไม่แน่ใจในข้อที่ความคิดรู้สึกขึ้นหรือในความรู้ความจำนั้นอาจจะเกิดความเคลือบแคลงสงสัย นี่เรียกว่าวิจิกิจฉาอาการทั้งห้าอย่างห้าประการนี้สรุปลงเรียกว่านิวรณ์ธรรมธรรมอันเป็นส่วนกุศลเป็นส่วนอกุศลคือเป็นส่วนบาปเป็นส่วนขัดขวางคุณงามความดี ไม่ให้ความดีคือความสงบเกิดขึ้นไม่ให้ความดีคือไม่ให้สมาธิเกิดขึ้นไม่ให้ความดีคือไม่ให้ฌานเกิดขึ้นเหล่านี้เป็นต้นเมื่อฌานสมาธิไม่เกิดขึ้นจิตใจของผู้คนก็เกิดความฟุ้งซ่าน จิตใจของผู้คนที่เกิดความฟุ้งซ่านแล้วนั้นมักจะตกไปในทางอับมักจะตกไปในทางต่ำทราม มีความพึงพอใจในสิ่งใดไม่รู้ว่าบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ถูกหรือผิดประการใดก็ทำไปตามนั้นเพราะตามอำนาจของใจที่ไม่สงบเป็นเค้ามูล อันหนึ่งบุคคลที่ปรารถนาทำเบื้องสูงขึ้นไป เรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องคุณงามความดีให้ยั่งยืนมั่นคง หรือจะรักบำเพ็ญทานให้ได้บุญรักษาศีลให้ยั่งยืนนานปฏิบัติให้มั่นคงต่อไปก็ต้องอาศัยพลังแห่งสมาธิของจิตใจ เป็นเครื่องส่งเสริมคุณงามความดีในธรรม เหล่าเดียวกันให้เข้มแข็งและเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นได้เพราะฉะนั้นการทำจิตให้ผ่องแผ้วปราศจากเครื่องเศร้าหมองต่างๆคือความโลภความโกรธความหลงทั้งสามประการนี้เป็นอันตรายเช่นเดียวกับนิวรณ์ทั้งห้าเหมือนกันเมื่อบุคคลมีจิตใจผ่องแผ้วไม่มีอารมณ์เหล่านั้นแล้วก็จะเหลือแต่สิ่งที่ดีงามเป็นความสงบในทางจิตอกุศลธรรมทั้งหลายเหล่าใดก็สงบไป กุศลธรรมทั้งหลายเหล่าใดที่เป็นส่วนดียังไม่มีก็จะมีขึ้น ส่วนใดที่มีอยู่แล้วก็จะเจริญแก่กล้ามากยิ่งขึ้นอันเป็นส่วนผลแห่งความดีงามความดีทั้งหลายทั้งปวงนี้ยังยังผลให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขความผาสุกหรือความอยู่ดีมีสุขเป็นที่ปรารถนาของบุคคลโดยทั่วไป บุคคลที่จะมีความสุขที่สนิทแนบแน่นหรือเป็นความสุขอันล้ำเลิศนั้นต้องมีความสุขที่จิตใจผ่องแผ้วถึงเราจะมีสิ่งอื่นๆอันเป็นวัตถุ มากมายเพียงใดโดยไม่ต้องหนักใจประการใดว่าเราจะมีกำลังในการใช้จ่ายก็ดีในความเป็นอยู่ก็ดีในการทำกิจการงานต่างๆก็ดี อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งเป็นสุขภายนอกแต่ส่วนสุขภายในคือความสงบนี้เป็นเป็นความผาสุกอันล้ำเลิศที่จะยังจิตใจของตนเองให้เกิดความเบิกบานเกิดมีสติเกิดมีปัญญา รู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักเหตุว่าทุจริตเป็นเหตุให้เกิดความชั่ว รู้จักเหตุว่านี่สุจริตเป็นเหตุให้เกิดความดีมีสติมีปัญญาไม่ประมาทก็ด้วยอาศัยจิตใจเกิดความผ่องแผ้ว เพราะฉะนั้นในพระพุทธศาสนานี้จึงทรงสั่งสอนให้ทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้ว ดังได้กล่าวมาแล้วสัพพปาปัสสะอาการนังเว้นจากความ ประพฤติชั่วทั้งปวงด้วยกายวาจาใจ กุศลสูปสัมปทายังกุศลต่างๆคือความดีอันใดทางกาย ยังไม่มีให้มีขึ้นวาจาอันใดยังไม่ดีให้ดีขึ้นและทางจิตใจอันใดยังไม่ดีให้มีขึ้น ที่เป็นส่วนกุศลเป็นส่วนบุญที่เกิดขึ้นแล้วยังความสุขความเจริญให้เกิดขึ้นกับบุคคลนั้นทรงสั่งสอนให้เกิดมีขึ้น อาการนังคือความบาปทรงสั่งสอนให้เว้นเสียคืออย่าทำกุศลสูปสัมปทาปสัมปทาคือให้ทำให้ทำคุณงามความดีให้เกิดมีขึ้น สจิตตปริโยทปนังเอตังบุทานาสาสนัง ความสงบทางจิตหนึ่ง ความทำความดีหนึ่งและทำจิตใจของของตนให้ผ่องแผ้วความเว้นจากการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อมการทำจิตใจให้ผ่องแผ้วทั้งสามประการนี้เป็นคำสอนในพระพุทธศาสนา เป็นคำยืนยันแน่นอนว่าสิ่งทั้งปวงในเพียงสามข้อนี้เป็นคำสอนในพระพุทธศาสนาแต่ที่เราได้ยินกันมาว่าคำสอนในพระพุทธศาสนานั้นมีถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ หรือเราจะเห็นหนังสือสูตรแห่งเรียนเช่นนักธรรมชั้นตรีก็มีหลักธรรมชั้นโทชั้นเอกและในบาลีอีกมากมายก็ล้วนแล้วแต่เป็นคำสอนทั้งสิ้นคำสอนเหล่านั้นก็คือรวมย่อแล้วก็อยู่ในการไม่ทำบาปทั้งปวงการบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อมการทำจิตใจของตนให้เกิดความผ่องแผ้วพุทธศาสนิกชนที่ไม่มีเวลาน้อยไม่มีเวลามากที่ศึกษาพึงจำหลักการทั้งสามประการนี้ไว้ให้แม่นยำและระลึกอยู่เสมอว่าพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนให้เราละบาปทั้งปวงทรงสั่งสอนให้เราเจริญกุศลให้ถึงพร้อม ทรงสั่งสอนให้เราทำจิตใจของเราให้ผ่องแผ้วรู้จักไว้เพียงสามข้อนี้ชื่อว่ารู้จักศาสนธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อได้น้อมนำไปปฏิบัติอันใดธรรมนั้นย่อมคุ้มครองและรักษาผู้นั้นให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดีไม่ตกมาดีชั่วให้สมความปรารถนาแม้ร่วงลับดับขันละสรีระร่างกายนี้ไปแล้วก็ไปสู่สุคติด้วยอำนาจแห่งคุณความดีนั้นเพราะฉะนั้นคุณแห่งพระธรรมนี้จึงเป็นสิ่งที่ล้ำเลิศให้ผลทั้งปัจจุบันให้ผลทั้งในภายภาคหน้าและในภพหน้าอีกดังกล่าวมาบัดนี้ขอเชิญทั้งหลายเจริญจิตภาวนาด้วยนึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้มีพระปัญญา ปัญญาคุณบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณไว้ในใจเพื่ออบรมจิตใจของตนให้พ้นจากเครื่องเศร้าหมองด้วยประการต่างๆเพื่อให้เกิดปิติในคุณแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนึกถึงพระธรรม คำสอนของพระองค์ธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว และระลึกถึงพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้สืบต่อสืบสานพระธรรมวินัยของพระองค์ที่ตรัสรู้และสอนมาแล้วให้อยู่ยงคงอยู่ในโลกในถึงปัจจุบันเป็นเหตุให้บุคคลผู้เกิดมาณภายหลังได้สดับตับฟังเล่าเรียนศึกษาและปฏิบัติธรรมและปฏิบัติธรรมตามยังความดีอันใดยังไม่มีให้มีขึ้นที่มีอยู่แล้วให้เจริญงอกงามยิ่งขึ้นความเป็นอยู่ในชีวิตของบุคคลนั้นย่อมอยู่เย็นเป็นสุขถ้าหากว่าประพฤติร่วมกันทั้งหมดก็จะมีความรุ่งเรืองความเจริญเป็นที่อบอุ่นซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจอบรมจิตใจของตนให้สงบจิตใจสงบมีความหมายมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าจิตนั้นเป็นหัวหน้าของกายและวาจาเมื่อจิตใจดีเมื่อใจดีเมื่อจิตดีก็จะทำดีพูดดีเมื่อจิตใจไม่ดีก็จะทำไม่ดีพูดไม่ดี พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงสอนว่าสมาธิงภิกขเวภาเวทะ สมาหิโตยถาภูตังปชานาติ แปลว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงพากันเจริญ จิตภาวนาทำจิตของตนเองให้เกิดความสงบ ให้เกิดความสงบและเมื่อจิตเกิดความสงบแล้วย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นความรู้เห็นตามความเป็นจริงเกิดมาจากความสงบนี่เป็นส่วนสำคัญสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนบำเพ็ญทุกรกิริยาไม่ได้ผล ว้าวุ่นด้วยประการต่างๆทรงนึกถึงเมื่อเป็นพระราชกุมาร นั่งสมาธิเกิดความสงบจำอารมณ์แห่งความสงบนั้นได้ย้อนกลับมาประพฤติเช่นนั้นอีกจนได้ทำนั้นเจริญยิ่งขึ้นจนเป็นอัปปนาเป็นฌานเป็นสมาบัติ เป็นสมาบัติและเป็นกำลังที่จะให้เกิดปัญญาพิจารณารู้เห็นตามความเป็นจริงในสังขารทั้งปวงจนหลุดพ้นหมดอุปาทาน บรรลุถึงพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจนถึงบัดนี้เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไปเราตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าไว้ในใจ นึกถึงคำสอนในใจนึกถึงพระสงฆ์ไว้ในใจนึกในใจว่าพุทโธ ธัมโมสังโฆ นึกไปหลายๆรอบก็ได้ด้วยความมีสตินึกถึงพุทโธก็มีสตินึกถึงธัมโมก็มีสตินึกถึงสังโฆก็มีสติ ให้สติอยู่กับจิตที่นึกนั้นคุมไว้อยู่อย่างนั้น อย่าไปรับอารมณ์สิ่งอื่นด้วยการนึกน้อมอารมณ์ในอดีตที่ผ่านมาก็ดีหรือคาดการไปข้างหน้าก็ดีหรือในปัจจุบันที่ไม่ใช่อารมณ์แห่งภาวนาก็ดีปล่อยวางอารมณ์เหล่านั้นให้เหลือจิตที่นึกพร้อมด้วยความมีสติ จิตกับสติอยู่ด้วยกันจะเป็นเหตุให้เกิดสมาธิ เมื่อจิตจะเกิดเมื่อจิตกับสติอยู่ด้วยกันสมาธิเกิดขึ้นก็สติจิตและสมาธิรวมเป็นหนึ่งจะเป็นพลังอันสำคัญที่จะให้เกิดความสงบความร่มเย็นและมีปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยเพียงว่ามีความตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าพุทโธเท่านั้นเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไปพึงพากันตั้งใจ ปล่อยวางอารมณ์อื่นๆทั้งปวงนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าพุทโธด้วยความมีสติ ด้วยความมีสติอันหนึ่งสิ่งแวดล้อม ที่จะรบกวนเรานั้นไม่ใช่สิ่งอื่นคือในจิตของเราเองอารมณ์ของเราเองที่จะมารบกวนเราได้เช่นนึกนึกไฟพุทโธไปแล้วก็เผลอไปนึกเอาสิ่งอื่นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมา เกิดขึ้นในขณะนั้นก็ทำให้สิ่งคำว่านึกพุทโธนั้นหยุดไปหรือสลายไปสิ่งอื่นเข้าแทรกสิ่งอื่นถ้าเข้าแทรกนั้นหากว่าเป็นอกุศลก็จะเป็นบาปเข้าแทรกหรือความไม่ดีเข้าแทรกจิตใจก็ไม่เกิดความสงบแม้จะนั่งอยู่นานเท่าไหร่แต่จิตของบุคคลถูกอกุศลอื่นแทรกแล้วจิตจะไม่สงบ ไม่สามารถจะเป็นสมาธิจะไม่สามารถจะเป็นฌานอย่างใดอย่างหนึ่งได้ ไม่เป็นพลังที่จะให้เกิดปัญญาความรู้แจ้งเห็นจริงเพราะฉะนั้นจึงต้องมีสติ คอยสำรวมคอยระวังคอยรักษา อย่าให้สิ่งเหล่านั้นมาเกิดขึ้นในขณะที่เราทำงานจิตของเราทำงานคือพุทโธเหมือนกับว่าเรากำลังทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งกำลังทำอยู่ และมีความจำเป็นจะต้องทำถ้าในขณะนั้นมีเพื่อนมาชวนให้ไปเที่ยวกันอย่าเชื่อเพื่อนต้องเชื่องานตอนนี้ฉันใด เชื่อต้องเชื่อพุทโธและสติอย่าเชื่ออารมณ์อื่นที่มาแทรกแซงถ้าอารมณ์อื่นมาแทรกเทียแซงพึงปล่อยวางเสีย เห็นว่าไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนไม่ใช่ทางแห่งการปฏิบัติเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจนึกถึงพุทโธดังได้กล่าวมา และมีสติถ้านึกถึงพุทโธในใจไม่มีอะไรประกอบก็ใช้ลมหายใจก็ได้หายใจเข้านึกว่าพุท และมีสติรู้ไว้หายใจออกนึกว่าโธและก็มีสติรู้ไว้อย่างนี้ก็ได้ทำให้สม่ำเสมออันหนึ่งกิริยาที่หายใจเข้าหายใจออกนั้นทำเป็นกลางๆพอเหมาะพอดีอย่าแรงอย่าค่อยจนเกินไปทำให้กลางๆพอเหมาะพอดีถ้าหากว่าจิตใจเกิดความสงบขึ้นแล้วเบาขึ้นแล้วก็ดูอารมณ์ที่หายใจเข้าออกนั้นเบานั้นไปด้วยถ้าหากว่าจิตสงบก็ดูความสงบปล่อยวางอารมณ์ที่ว่าพุทโธนั้นเสียอย่าเอาอารมณ์ที่ภาวนาตอนต้นมาใช้อีกเมื่อจิตสงบแล้วท่านกล่าวว่าเวลาที่ภาวนาไปขณะใดจิตสงบแล้วดูจิตที่สงบทันที ใน ดูความจิตที่สงบทันทีถ้าหากว่าจิตของเรายังพะวงอยู่กับเรื่องคำภาวนาใจของเราก็จะเกิด ไม่สงบ ในไม่สงบเท่าที่จะทำได้เพราะว่ามีคำภาวนานั่นเองเป็นประดุจเครื่องเกะกะขวางจิตของตนในขณะนั้นแต่เบื้องต้นจำเป็นจะต้องใช้คำภาวนา จนคำภาวนามีประโยชน์แล้วจึงเหลือแต่ความสงบความสงบเกิดขึ้นแล้วจึงไม่ต้องใช้คำภาวนาเพื่อไม่มีอะไรให้เกะกะจิตให้จิตเกิดความสงบ เพื่อความสงบเกิดขึ้นแล้วจะได้ตามลำดับของความสงบคือสมาธิ คณิกะสมาธิอุปจารสมาธิหรืออัปปนาสมาธิหรือฌานอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ เรื่องการทำความสงบสมาธินี้มีอุบายหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกัน เฉพาะอย่างยิ่งแต่บุคคลแต่ละคนไม่เหมือนกันในความเป็นไป ในความคิดมากคิดน้อยในการสำรวมมีสติมากมีสติน้อยต่างกันแต่พึงใช้หลักที่สำคัญคือพุทโธนี้เป็นพื้นฐานก่อนถ้าหากว่าทำต่อต่อไปไม่สงบแล้วจึงค่อยมาต่อมาแนะมาสอนมาหาทางให้เกิดความสงบต่อไปได้เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไปพึงตั้งใจเจริญพุทโธด้วยความมีสติตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป